เครื่องบ่บิว เครื่องบ่ เสริมรอครับพี่น้องเสริมรอ ไอ ทหารช่างตัดผมพี่น้อง <laughs> ทหารช่าง
เอาน้ำลูบก่อนจักหน่อย
บ่ต้องให้มันเหลี่ยมก็ได้นะ นี่ลบเหลี่ยมมัน
เอาเหลี่ยมออกบ่
เออบ่ต้องให้มันเป็นเหลี่ยมเอ้ยให้มัน
บ่มักแบบเหลี่ยมบ่
ให้มันสีเอโค้งๆจักหน่อย ลองช่างลองช่างลองแบตเตอเลียน เอาให้กายางเด้ออย่าเอาบ่ให้กายาง ช่างกับมือใหม่แบตเตอเลียนกับไม่ ออกมาสู่ได้นะพี่น้อง
ข้างเทิงสับบางอยู่บ่
ซึ่งบ่ต้องซอยก็ได้ดอกมันมันบ่ค่อยยาว ทหารตัดผมให้พี่น้อง
โอ้ยอย่าหน่อยสิ
บอกว่าลองทรงสูงให้ทหารตัดผมใหม่มันเป็นทรงทหารหรือทรงรองทรงพี่น้อง
มา ขึ้นเพิ่นเรียนเนาะ มื้อนี้ตอนมาสามทุ่มมื้อ
ทรงหยัง
เขาน่ะนอนเรียน
โอ้ยลองทรงสูง
ใส่ใส่เบิ่ง ใส่เบิ่ง
มันเป็นทรงทหารเลยนะพี่น้อง
มันก็หล่อปานนี้ล่ะ
แม่นบ่
ทรงทหารเรืออย่างดี
ปุ่นหน้า
ทหารเรือ
ทหารตัดผมพี่น้อง โอ้ย บอกเอาล่องทรง เป็นทรงหยังล่ะ
ผู้ใดอยู่ข้างหลังนั่น ผู้ใดนั่งอยู่ข้างหลัง
เอา คัด